เรียกว่าแฟนคลับตีกันยับแล้วล่ะค่ะ กรณีดาวติ๊กต็อกสาวชาวเกาหลีใต้กามิน ได้เดินทางกลับประเทศตัวเอง หลังจากได้ใช้เวลาร่วมกับคู่จิ้น อย่างนักแสดงหนุ่มแน็กชาลีค่ะ จนมีโมเมนต์หวานๆ ออกมาให้แฟนคลับได้ชมกันอยู่บ่อยๆแล้วค่ะ แต่ล่าสุดก็เป็นประเด็นดราม่าอย่างหนักค่ะ หลังจากแน็กได้ออกมาไลฟ์สดกับเพื่อน ซึ่งตอนหนึ่งแฟนคลับจำนวนมากค่ะ เข้ามาบอกว่ากามินรออยู่ ซึ่งทางแน็กได้ตอบกลับว่าให้รอบ้าง เหมือนที่ตัวเองรอข้ามวันข้ามคืนแชทไปก็ไม่ตอบ จนแฟนคลับเข้าไปต่อว่าในไลฟ์ของกามินจำนวนมาก ก่อนที่ทางกามินจะได้ออกมาชี้แจงว่า เธอมีประชุมทันทีหลังถึงเกาหลี และได้ใช้เวลาร่วมกับครอบครัว จึงไม่ได้ตอบแชทชาลี พร้อมยืนยันว่าเธอไม่ได้โกหกทำให้แฟนคลับกามิน ก็ได้เข้าไปต่อว่าแน็กเช่นกันค่ะ งานนี้แฟนคลับทั้งสองฝ่ายก็พากันแบ่งฝั่งละค่ะ ต่อมาแน็กก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ค่ะว่า ผมค้างคาหลาย ๆ เรื่องบางทีเราอยากให้รู้จักมากขึ้น อยากรู้จักครอบครัวเขา อยากเห็นหลาย ๆ อย่าง ถ้ามันมีโอกาสมันก็จะดีมาก ๆ เหมือนที่ผมได้ทำแต่ไม่เป็นไรถ้าทุกคนมีความสุขนะครับ ผมย้ำคำเดิมคือถ้าทุกคนมีความสุข ผมก็มีความสุขด้วย ถึงแม้มันจะมีเรื่องเครียดอะไรเข้ามาในชีวิตบ้าง แต่ก็จะจบถ้าทุกคนมีความสุข ผมก็จะทำและหยุดตรงนี้เรื่อย ๆ ครับสำหรับผมไม่ชอบโกหกนะ ถ้ายังไม่ได้คำตอบอะไรหลาย ๆ อย่าง แต่สักวันหนึ่งเราคงได้เจอใครใกล้ ๆ ตัวเขาบ้าง เหมือนที่เราอยากเจอ คงจะเป็นอะไรที่ดีน่ารัก ยังย้ำนะครับ ว่ายังเป็นคนที่น่ารักมากๆ เหมือนวันนี้ผมนั่งอ่านมาทั้งคืน สิ่งที่ผมทำให้ผมได้ตั้งหลักได้ ผมขอโทษอีกทีหนึ่งก็ได้ เพราะผมลืมตัวไปนะครับ ผมอ่านคอมเมนต์แล้วเจอทางแฟนคลับ เขาได้เตือนเป็นพันคอมเมนต์ แล้วผมก็เออมันจริง ๆ โดยคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าผมไม่ได้มีสถานะอะไรกับเขา เขายังไม่ได้ให้สถานะอะไรกับชาลีนี่ ผมไม่มีสิทธิ์ไปคิดโน่นคิดนี่ หรือคำถามอะไรมากไป โอเค ผมเข้าใจแล้ว ผมขอบคุณจริง ๆ ที่เตือนสติ ผมยังไม่มีสถานะอะไรกับเขา ผมไม่มีสิทธิ์ที่จะทราบอะไรหลาย ๆ อย่าง ก็ต้องขอโทษอันนี้ด้วยจริง ๆ ขณะที่แฟน ๆ ค่ะก็แบ่งออกเป็น2ฝ่าย ทางฝั่งแฟนคลับของแน็ก บางส่วนมองว่ากามินเปลี่ยนไป และไม่จริงใจกับแน็ก ทางฝั่งแฟนคลับของกามินค่ะก็มองว่าแน็กไม่ควรออกมาพูดเรื่องนี้ น่าจะเคลียร์กันหลังบ้านจะดีกว่า และเขาก็มีสิทธิ์ที่จะตอบหรือไม่ตอบใครค่ะ นอกจากนี้ค่ะผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งก็ได้ออกมาตั้งข้อสังเกตว่าในไลฟ์สดหนึ่งของกามิน มีเสียงช้อนตกและเสียงกดกริ่ง ซึ่งเธอก็มีอาการตกใจเล็กน้อยค่ะทำให้ชาวเน็ตเข้ามาตั้งคำถามว่ามีใครอยู่กับกามินหรือไม่ แต่ก็มีบางส่วนแย้งว่าเขาจะอยู่กับใครก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขา หรืออาจจะเป็นเสียงจากทีวีที่เธอเปิด และมองว่าอย่าจับผิดเธอเลย อีกทั้งเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาไม่ควรจะไปก้าวก่าย ส่วนเรื่องราวของแน็กและกามินจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นคงต้องรอติดตามกันต่อไปละค่ะ